ของปลาบึก ชมบรรยากาศ สะพานมิตรภาพไทยลาว ข้ามโขง ฝั่ง คำม่วน ครับ ก็คลิปนี้ก็ ถ่ายทอดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมบรรยากาศ ต่างๆ ของเรา ชม วิวแม่น้ำโขง ของเมือง นครพนม ครับตอนนี้ก็รถ ข้าม สะพานไทยลาว แห่งที่สาม ก็ ถ่ายทอดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมได้เห็น ชมแม่น้ำโขง น้ำ กำลังขึ้น